วานนี้ที่วัดอรัญญิการามหมู่ที่ 5 ตำบลบางขุนทอง อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ไปวางที่หน้าหีบศพ สมาชิกตรี อมร ทองบุญ ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายยิงใส่อาสาสมัคร รักษาดินแดน ชุดคุ้มครองตำบลพร่อน ชุดรักษาความปลอดภัยครู โรงเรียนวัดสิทธิสารประดิษฐ์ ตำบลพร่อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส เหตุเกิดบริเวณถนนเลียบคลองชลประทาน บ้านโคกยางหมู่ที่ 5 ตำบลพร่อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมังกูล สิริวิบูลราชกุมาร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้รองผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย ที่วัดสิทธิสารประดิษฐ์หมู่ที่ 5 ตำบลพร่อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพสมาชิกเอกสนธิยาชัยสิทธิ์ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายยิงใส่อาสาสมัครรักษาดินแดนชุดคุ้มครองตำบลพร่อนชุดรักษาความปลอดภัยครูโรงเรียนวัดสิทธิสารประดิษฐ์ตำบลพร่อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส เหตุเกิดบริเวณถนนเลียบคลองชลประทานบ้านโคกยางหมู่ที่ 5 ตำบลพร่อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานของพระบรมวงศานุวงศ์วางที่หน้าหีบศพด้วย วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปยังบ้านเลขที่ 24 หมู่ที่ 5 ตำบลพร่อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาสเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ครอบครัวของสมาชิกเอกสนธิยาชัยสิทธิ์ที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่สมาชิกอาสาสมัครรักษาดินแดนชุดคุ้มครองตำบลพร่อนชุดรักษาความปลอดภัยครูโรงเรียนวัดสิทธิสารประดิษฐ์ตำบลพร่อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 ต่อจากนั้นว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปยังบ้านเลขที่ 23/1 หมู่ที่ 5 ตำบลบางขุนทอง อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาสมอบให้แก่ครอบครัวของสมาชิกตรีอมรบุญทองที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เดียวกันเพื่อเป็นขวัญกำลังใจการได้รับพระมหากรุณายังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวเจ้าหน้าที่ทุกนายอย่างหาที่สุดมิได้